สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ GG คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนากับหวยฮานอย วันที่ 12 เดือน 1 ปี 69 นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสูตร 3 ตัวเด่นนะ เด่น 3 ตัวสำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้ว งวดที่แล้วนะ 90509 งวดที่แล้วนี่ผมได้เด่น 3 ตัวก็จะเป็น 9 0 แล้วก็ 1 เอา 0 กับ 1 เป็นตัวเด่นนะ 0 มานะ สูตรตัวเด่น 0 มา 5 มานะ ตรงๆเลยนะ ใครเอา 0 มาจับคู่กับ 5 นะ เข้าตรงๆเลย ถ้าใครทุนเยอะ งวดที่แล้วใครทุนเยอะเอา 0 มาจับคู่กับ 9 อีกเนี่ย ก็จะได้ 09 ด้วยนะ 0 นี่มาบนล่างเลย ตัวเด่นนี่มา 9 กับ 0 นะ บนล่างเลย นะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับงวดที่แล้ว มาดูของงวดนี้กันต่อนะหวยลาวพัฒนาวันนี้ผมได้เด่น 8 9 7 นะ 7 8 9 นะครับ มากับ 0 3 4 6 5 นะ 3 0 4 6 5 นะครับนะเอา 8 กับ 7 เป็นตัวเด่นนะ มาจากคู่ที่ 0 4 3 6 ได้เลยนะหวยลาวพัฒนานะครับ ก็มีเท่านี้ครับผม 7 8 9 มีมาแน่นอน ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยนะ ฮานอย 3 นอยเนาะ มาเริ่มจากพิเศษกันเลยเป็นนอยแรก ฮานอยเข้าอีกแน่นอนฮานอยเนี่ย เด่นทั้ง3ตัว วันนี้ผมมั่นใจฮานอยเนี่ยวันนี้ มันต้องมาแน่นอนฮานอยวันนี้ ไม่พลาดไม่พลาดฮานอย พิเศษนะครับวันนี้ผมได้เด่น3 4 8 3 4 8นะครับมาจับคู่กับ 9 0 1 2 5 9 0 1 2 แล้วก็ 5 นะครับผม คันคอ เอา4กับ8เนาะเป็นตัวเด่นนะ มาจับคู่กับ9 9 0 1 3 9 0 1 3 ได้เลยนะครับนะ พิเศษนะครับนอยแรกนะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ปกติ ฮานอยปกติ นี่แหละ8 4 3 8 4 3นะครับมาจับคู่กับ 0 1 6 7 9 0 1 6 7 9นะครับผม4กับ8นะครับเป็นตัวเด่นนะมาจับคู่กับ0 0 6 1 9 0 6 1 9ได้เลยนะครับนะมีมาแน่นอน ฮานอยวันนี้มาแน่นอน ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น VIP นะ ปกติก็จบไปแล้ว น้อยวีนะครับ 483 483 นะครับ มาจับคู่กับ 9 9 1 6 5 แล้วก็ 7 นะครับผม 4 กับ 8 เป็นตัวเด่นมาจับคู่กับ 3 9 1 6 ได้เลยนะ <coughs> นะก็จบไปแล้วสำหรับ VIP นะ ต่อไปก็จะเป็นเม็ดเดียว เม็ดเดียวเมื่อวานนี้ผมให้ 8 นะ เข้าเป็นรอบปกติ 83 ตรงๆ ใช่ไหม อ๋อ ออกมา 38 ไม่ใช่ 83 38 เข้าเป็นตัวกลับ เลขออกตัวเดิม ออก 38 ตัวเดิม เหมือนจะไหล 8 อยู่ด้วยฮานอยเนี่ย 8 นี่มาบ่อยเนาะ ไหล 8 ใช่ไหม เอา 8 อีก นี่ 8 มาแน่นอนก็จะมี 8 1 8 2 8 3 8 4 8 6 8 0 85 แล้วก็ 89 นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมี 81 80 86 แล้วก็ 83 81 83 86 80 เนาะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยครับผมนะ กับหวยลาวพัฒนานะ ก็จบไปแล้ว ฝากพี่ๆ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ